ที่พิเศษกว่าน้ำหอมอื่นๆ อันนี้หอมกล้าพูดเลยนะคะ เพราะหอมใช้น้ำหอมมาเยอะมาก มาดามฟินติดตัวหอมฉีดเช้ากลางคืนยังอยู่แล้วกลิ่นไม่เปลี่ยน อันนี้คือคุณสมบัติของน้ำหอมที่หอมแทบไม่เคยเจอเลย
อืม
เออใช่
แล้วกลิ่นเขาเนี่ยเป็นหัวน้ำหอมที่กลิ่นเอกลักษณ์ เวลาเราไปซื้อน้ำหอม ถ้าคุณไปเมืองนอกนะ คุณไปลอง test อะหอมชอบ test มาก ฉีดจากกระดาษแล้วก็ test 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 คุณกลิ่นบางอันซ้ำกัน
ถูก
เออ
แต่อันเนี้ยไม่
แต่ไม่ อันนี้คือกลิ่นใหม่สำหรับหอมเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยแหละคือจุดเด่นอย่างที่หอมบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าอย่างขวดเดียวกันน้ำหอมขวดเดียวกันมันสามารถเป็นกลิ่นใครกลิ่นมันได้เลยคุณสามารถ mix กันได้ว่ามันก็จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่านี่คือนวัตกรรมของคนไทยจริงๆนะฮะแต่ว่าน้ำหอมฟีโรโมนเนี่ยต่างประเทศมันมีหมดแหละ
อืม
ใช่ ยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อนชื้นคุณ ฉะนั้นกลิ่นเป็นเรื่องที่สำคัญ บางคนจะคิดว่าไม่สำคัญ
แล้วเคยเห็นนี้ไหม
นี่คือ
ไม่เคย
นี่อะไรอ่ะ
บอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมาดามฟินยังไม่เคยทำที่ไหน
ค่ะ
ทำขึ้นมาเฉพาะบอยหอมโดยเฉพาะเลยสำหรับตัวนี้คือตัวนี้คือ Whitening Perfume Body Lotion
โปรโมชั่นบอยหอมวันนี้
อ๋อเหรอ
เป็นอันนี้เป็น In Love
เออไม่ เคยเห็นนะเนี้ย
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น Fin in Black
คือมันเป็น
ก็คือโปรวันนี้เลย
โลชั่นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมที่ใช้ แปลว่าถ้าคุณทาโลชั่นก่อนแล้วยิ่งฉีดน้ำหอมอ่ะกลิ่นตัวคุณอ่ะจะหอมมาก
อืม อ๋อเหรอ
อาบน้ำก็ไม่ออกอ่ะ
มันแล้วมันจะ มันจะหอมทั้งวัน
เออ
คือผมชอบตัวนี้มาก คือกลิ่นดีมาก คือมันเป็นแบบโลชั่น
หอมมาก
หอม
perfume ที่แบบกลิ่นแบบ คือละมุนมากเลยจริงๆ
แล้วก็ทำพิเศษเฉพาะเป็นของแถมให้กับลูกค้ามาดามฟินเท่านั้นนะคะ
ไม่มีขาย
คุณจะไปหาซื้ออยากได้แค่โลชั่นไม่มีจ้ะ
ขอดมสีดำหน่อยเขาบอกฉันชอบมากเลยไอ้
ได้เลย
Fin in Black เนี่ยเนี่ย
ซึ่งตอนนี้จริง ๆ แล้วการซื้อน้ำหอมมาดามฟิน สาม ขวดปกติจะประมาณ สี่พัน บาทนะฮะแต่วันนี้เหลือเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษเราแถมไปเลยเป็น Whitening Perfume Body Lotion
ค่ะ
นี่หอมมาก
อีก สอง หลอด
เออ
ราคารวม ๆ กันเนี่ยห้าชิ้นเนี่ยประมาณเกือบ ห้าพัน บาทนะ
ใช่
แต่เราขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่าเดิม
นี่หอมมาก
สั่งซื้อยังไงคะ
หอมมากเลยหอมมาก
สั่งซื้อ
ก็ไลน์ add ได้ครับสำหรับยุคนี้ต้อง
หอมมาก
ไลน์ add ก็คือ add ไปที่ แอทมาดามฟินนะฮะโปรนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมาก
อ่า
ห้า ชิ้นเกือบ ห้าพัน บาท แต่จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่